ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำโยก เป็นการเตรียมความพร้อม สำหรับหนุ่มสาวผู้ไทยเรณูนคร ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่า นกกระบาบินเรียบหาด เฮ้ยเอา ในสมัยโบราณนะคะ หนุ่มสาวผู้ไทยเรณูนครจะได้มีโอกาสเจอกันก็ต่อเมื่อมีเทศกาลงานบุญต่างๆจะไปเจอกันอยู่ที่วัดนะคะ ก็จะไปช่วยกันก่อเจดีย์ทรายปักธง ช่วยกันทำกับข้าว แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ วัดจะไปก็ต่อเมื่อ เราไปทำบุญ และก็ไปงานฌาปนกิจศพแค่นั้นเอง วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็ไปเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมเล่นเฟซบุ๊กกันซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นนักเรียนกลุ่มที่เห็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามช่วยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรม เฮ้ยเอา ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำม้วน เป็นการทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่ง ว่าพี่นั้นแข็งแรงจริงหรือไม่ สังเกตดูนะคะ สุภาพสตรีสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึง3 ครั้ง ในขณะที่สุภาพบุรุษต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะ ใครผ่านการทดสอบนี้สามารถเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครได้เลยนะคะ เห็นไหมครับว่าหนุ่มผู้ไทยเรณูนครมีความมั่นคงเข้มแข็ง รักเดียวใจเดียว สอบผ่านกันทุกคน ก็จะเป็นการเกี้ยวพาราสีด้วยท่ารำเพลิน การฟ้อนผู้ไทยเรณูนครนั้น เราจะไม่เน้นที่ความพร้อมเพรียงแต่เราจะเน้นที่ความสนุกสนานและก็เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ทำยังไงก็ไม่พร้อ กันนะคะนับสเต็ป1 2 3 4ก็ไม่พร้อมกันนะคะอันนี้เป็นเสน่ห์ ก็เหมือนกับชาวบ้านรำจริงๆท่ารำนี้เขาเรียกว่าท่ารำเชิดเป็นการเกี้ยวพาราสี หยอกเย้ากันไปมาระหว่างหนุ่มผู้ไทยกับสาวเรณูนคร ท่านี้เราเรียกว่าท่าสายสารวันเตี้ยลงฝ่ายหญิงจะนั่งในขณะที่ฝ่ายชายครึ่งนั่งครึ่งยืน สบตากันหยอกเย้ากันไปมาตลอดเวลา เฮ้ยเฮ้ย สังเกตดูนะคะสุภาพบุรุษหนุ่มผู้ใดเรณูนครจะมีการเสริมความหล่อโดยการใช้แป้ง นะคะผสมกับน้ำโปะเข้าไปยังใบหน้า เวลาโปะก็ให้โปะดีๆนะคะอย่าโปะตรงกลางหน้าเป็นอันขาดไม่งั้นมันจะกลายเป็นผีนะคะ แทนที่จะรูปหล่อ ให้เอาให้ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอดิศักดิ์เทพอาจ และก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 22 ท่านปริญญาธรเสนา และก็ขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการดร.เฉลิมชัยแก้วมณีชัยนะคะ ที่ ได้นำชุดการแสดงมาสนับสนุนในงานประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2557 ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะสำหรับการแสดงคิดว่าน่าจะถึงวันที่ 9 ถ้ายังไงก็เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะเราก็จะมีการแสดงในหลายๆชุดหลากหลายแตกต่างกันไป ชมทัศนียภาพความสวยสดงดงามของ งานไหลเรือไฟเรือไฟที่ เราช่วยกันในแต่ละอำเภอ เป็นการสื่อถึงความสมัครสมานสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของเรา ให้เอา หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการร เดี่ยวเลือกคู่ ก็จะออกด้วยท่าเสือออกจากถ้ำ ขย่ำหาเหยื่อ ให้เอา ให้ ฝ่ายชายก็จะแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยท่ารำมวยโบราณ เพื่อดึงดูดความสนใจของสาวผู้ไทยเรณูนครให้มาหลงรักตัวเอง เพราะว่าหนุ่มผู้ไทยในสมัยโบราณเราไม่มีการศึกษาสูงๆระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดความสนใจของสาวเรณูนครก็คือความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะปกป้องนะคะสาวผู้ไทยเรณูนครได้ ท่ารำก็จะแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การทำมาหากิน เวียงแหไปแล้ว จับปลานะคะ ให้ สำหรับนักแสดงชื่อนายอัตพรแก้วกา เป็นนักเรียนระดับชั้นม.6 นะคะ รำมาตั้งแต่ระดับชั้นประถม จนถึงมัธยม และคิดว่ามหาลัยก็คงจะได้ช่วยชุมชนของเราต่อไป หลังจากแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง โอ้นี่น่าจะแย่ไข่มดแดงนะคะ เพื่อที่จะให้สาวๆเห็นว่าตัวเองนั้นสามารถทำมาหากินดูแลสุภาพสตรีได้ เมื่อ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำมาหากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่หมดนะคะ เราเห็นผลนอบัดนี้เนาะ โอ้ยิ่งนก โอ้ เรายิ่งนกได้ทำมาหากินเก่งกันละอายอันนี้เสร็จ เก็บนกได้นกได้ปลา เอาไปฝากผู้สาวเพื่อเราไปฝากเพื่อนเนาะ หลังจากนั้นก็จะต่อด้วยท่า ไก่เรียกเล้า แล้วก็หมาหยอกไก่ เลือกคู่ที่จะออกมาลำด้วย สุภาพบุรุษหนุ่มผู้ไทยเรณูนคร เลือกใครก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุดในวงนี้เมื่อเจอแล้วก็จะทำการลงรักปักคาถา โอมเพียง ยิงสอนรักปักอกให้สาวผู้ไทยเรณูนครรักตัวเอง แล้วก็จะลงด้วยท่า โอ้ ยังยันไม่รออยู่ แต่งตัวสะก้อน ยิงสอนรักปักอกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหาง สังเกตดูนะคะชาวผู้ไทยมีความเชื่อว่าใครก็ตามที่สามารถทำท่าจระเข้ฟาดหางได้แสดงว่าเป็นคนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคง ท่านสุภาพบุรุษที่มาในงานนี้กลับไป บ้านท่านสามารถทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งของท่านด้วยท่าจระเข้ฟาดหางให้ท่านนั่งลงแล้วก็เหยียบขาด้านขวาไปด้านหลังถ้าเกิดท่านสามารถยกขึ้นได้แสดงว่าท่านแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามท่านเหยียบไปแล้วมันแน่นิ่งไม่ไหวติงแสดงว่าท่านหมดสมรรถภาพแล้วนะคะพยายามออกกำลังกาย เห็นไหมคะสาวผู้ไทยก็จะทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งว่าพี่นั้นแกร่งจริงหรือไม่ ด้วยท่ารำม้วนฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึง3 ครั้งในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มใครสอบผ่านเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครได้สบายมาก ท่ารำต่อไปเราเรียกว่าท่าบูชายัน ฝ่ายหญิงรุกฝ่ายชายก็ต้องถอยไม่เช่นนั้นก็จะชนกัน สังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะ เนื่องจากชาวผู้ไทยนั้นยังถือผีกันอยู่ผูกมือเสียหมื่นผูกที่อื่นเสียเป็นแสนนะคะไม่รู้ว่าที่ไหน อันนี้เราก็พยายามที่จะสั่งสอนลูกหลานของเราให้รู้จักการรักนวลสงวนตัว เป็นกุลสตรีไทย ฝ่ายสุภาพบุรุษก็จะโชว์จระเข้ฟาดหางตลอดเวลา เพื่อที่จะแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งและก็ไม่ให้หนุ่มอื่นๆมายุ่งเกี่ยวกับสาวผู้ไทยของตัวเอง ท่านี้เราเรียกว่าท่าถวายพระยาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่มีภัยแล้งเลยนะคะเนื่องจากเรายังนับถือพญาแถนกันอยู่ฝนตกต้องตามฤดูกาลในน้ำมีปลาในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นความโชคดีของชาวเรณูนครของเรา น้องๆนักเรียนมาเตรียมตัวนะลูกต่อไปเป็นรำสีโคตบูรณ์นะคะ นักดนตรีมาเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ให้เอา แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็จะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษไปส่งฝ่ายหญิงจนถึงบ้านปิดประตูลงกลอนนอนเรียบร้อยนะคะถึงกลับบ้านได้อันนี้ก็คือความเป็นสุภาพบุรุษของหนุ่มผู้ไทยเรณูนคร อีกหนึ่งคู่ ให้เอาเสือตัวนี้เสือตัวใหญ่มากนะคะ มีชื่อว่าอุกิจแก้วมณีชัย อันนี้เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ ให้การช่วยเหลือกับทุกกิจกรรมของโรงเรียนของเรา ก็จะโชว์ท่ารำมวยโบราณแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เพื่อที่จะดึงดูดสาวผู้ไทยเรณูนครเช่นกัน เฮ้ยเอาไอ้เอา หลังจากนั้น นักแสดงทุกคนนะคะ ก็จะมาตั้งแถวเพื่อที่จะกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้มาชมการแสดงของโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล และก็มาเที่ยวงานนะคะประเพณีไหลเรือไฟ ของจังหวัดนครพนม วันนี้เป็นวันแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เป็นชุดการแสดงที่สวยสดงดงามจริงๆนะคะ เคยมีโอกาสไปแสดงต่อหน้าพระที่นั่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นประจำทุกปีนะคะที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ ยังความภาคภูมิใจให้กับลูกหลานชาวเรณูนครของเรา ท่ารำสุดท้าย เราเรียกว่าท่าลมพัดพร้าว ลมพัดใบมะพร้าวผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำมาคิดเป็นท่ารำที่สวยสดงดงามอีกท่าหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับการฟ้อนภูไทนะคะจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในทุกกำลังใจที่มีให้ลูกหลานของชาวเรณูนครของเรา เชิญชุดนี้นะคะไปพักผ่อนได้ยังไม่หมดนะคะสำหรับการแสดงของชาวเรณูนครของเราอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้แสดงศักยภาพทางด้านศิลปวัฒนธรรมส่วนมากที่ท่านได้เห็นนะคะส่วนมากก็จะเป็นรำบายสี รำบึง